ใหม่ที่สุดคนอยากมีบ้านเดี่ยวต้องดูที่โครงการ Fullrich Asset หลังนี้พื้นที่ดิน 45 ตารางวา จอดรถได้ 2 คัน เป็นสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิก ใช้โทนสีเทาเรียบง่ายแต่หรูหรามาก ตามมาชมบรรยากาศข้างในกันเลย เข้ามาก็จะเจอห้องโถงที่มีขนาดความกว้างขวาง วางชุดโซฟาทรง L ได้แบบนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ผ่อนคลายภายในบ้าน ดูซีรีส์เพลินๆ มุมติดตั้งทีวีก็วางได้ถึง 65 นิ้วเลยนะ มีหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดระบายอากาศได้ดี มีลมพัดเข้ามาได้ถึง ช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย ไปต่อที่มุมทานข้าวเลยดีกว่าค่ะ มีพื้นที่วางโต๊ะทานข้าวได้แบบ 4 ที่นั่งแบบนี้เลยค่ะสำหรับการเริ่มต้นของครอบครัวกำลังดีเลยนะ หน้าต่างด้านหลังก็สามารถเปิดใช้งานได้จริง เปิดระบายอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวกทำให้บ้านไม่มีกลิ่นอับด้วยนะคะ แถมห้องครัวเนี่ยเขาก็เป็นแบบครัวปิด มีประตูกระจกกั้นไว้สำหรับทำอาหาร แยกโซนได้ชัดเจน บริเวณหลังบ้านก็มีพื้นที่ให้ต่อเติมเป็นครัวไทยได้ดี ที่นี่เขาแถมถังน้ำขนาด 1,500 ลิตรให้ด้วยนะคะ และครัวที่นี่เขาก็ให้เป็นแบบ built-in เลยนะ เต็มที่ไปกับการทำอาหารแน่นอน มีทั้งเตาแก๊สและฮูดดูดควันแถมให้อีกด้วย ชอบกันไหมเอ่ย ไปต่อกันที่ห้องนอนเลยดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ นี่คือห้องนอนห้องที่ 1 อยู่บริเวณโซนหลังบ้าน สามารถลงเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้สบายๆเลย ห้องนี้เขาตกแต่งออกเป็นสีพาสเทลชมพูชมพูเหมาะมากๆเลยสำหรับการพักผ่อนค่ะ อยู่ใกล้กับห้องน้ำข้างนอกด้วยนะคะ อยู่ข้างๆกันเลย ห้องน้ำก็สามารถใช้งานได้จริง มีทั้งกระจก ผนังกั้นโซนเปียกแห้ง สุขภัณฑ์ เครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ครบเซตมากๆเลย เรามาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom กันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถลงเตียง 6 ฟุตหรือ King Size ก็ได้นะคะ ดูสิคะว่าสวยมากๆเลยนะ ไฮไลท์ก็คือมีประตูกระจกที่เปิดระบายอากาศตรงนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าก็สามารถต่อเติมออกมานั่งจิบกาแฟหรืออ่านหนังสือตอนเช้าๆ ที่หน้าระเบียงได้เลยนะ ความ p r i v a t ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นค่ะ ห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ติดสุขภัณฑ์ให้แล้วเรียบร้อยสามารถใช้งานได้จริง กระเบื้องที่เขาใช้ก็เป็นสีเบจหินอ่อน ซึ่งเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็สีสบายตามากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าหากใครที่สนใจอยากเข้าชมบ้านตัวอย่างก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Line @Fullrich Asset หรือจะ walk in เข้ามาได้ที่สำนักงานขาย Fullrich Asset เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพวกเราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ มุมหน้าบ้านตรงนี้ลูกค้าก็สามารถออกแบบสวนเล็กๆ ให้เข้ากับบ้านได้เลยนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะกู้ร่วมหรือกู้คนเดียวก็สามารถทำได้เช่นกัน อยากปรึกษาโทรหาเรานะคะ